บ่ให้ประชาชนหูปิดหูปิดตาปิดปากปิดจมูกปิดเบิดนั่นละถุงมาคุ้มโลดซะ บักบวรศักดิ์ คันบริสุทธิ์ใจสิย่านอีหยังเจ้าของสิย่านอีหยัง
คือผมเรียนท่านผู้ชม นะเดี๋ยวก็ความจริงก็ปรากฏนะว่าเกมเนี้ยเป็นเกมการแหกตา นะเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เข้ากับสถานการณ์ในเม็กซิโกในสหรัฐอเมริกาหรือออสเตรเลียหรือไม่เพื่อหวังปลุกม็อบออกมาชุมนุม ถ้าเป็นเรื่องของการปลุกม็อบออกมาชุมนุมก็เป็นการแห่ศพ กลยุทธ์การแห่ศพที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเคยใช้มาก่อน ที่ผ่านมากลุ่มคนเสื้อแดงก็ใช้วิธีการแห่ศพรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในขณะการชุมนุมในปี 2553 เพื่ออะไรเอามาขับไล่รัฐบาล ขับไล่ทำไมเพื่อให้ฝ่ายตัวเองพวกตัวเองได้เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินแค่นี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นคือความชัดเจนเรื่องของวันเฉลิม นะฮะซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะฮะกูต้องได้100 ล้านจากทักษิณซึ่งถูกแจ้งความดำเนินคดีฮะพลพรรคของเขาที่ไปแชร์ข้อมูลของเขามากกว่าทั้งหมด10คนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายและให้การรับสารภาพว่าร่วมกันกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับที่หลบหนีอยู่ในประเทศไทย นะวันเฉลิมเป็นใครวันเฉลิมเป็นลูกน้องของจักรภพเพ็ญแข นะครับเป็นทีมนะครับเป็นทีมอะไรนะเป็นทีมสื่อของไทยรักไทยเดิม นะครับต่อมาก็หลบหนีไปอยู่อินโดนีเซียนะไปดูคลิปสุดท้ายฮะคลิปสุดท้ายที่เขาอ้างว่าจะหายตัวไปนะวันเฉลิมพูดอะไร นะครับเรื่องของสถานการณ์ในประเทศไทยบ้าง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมือนี้มาพบกับผมตาเสรีซนคนอีสานอีกแล้วครับในตอนที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่แต่บ่อยากให้ประชาชนหับหูครับพี่น้องครับ ก่อนสิไปฟังซอยนะครับ ซอยรัฐธรรมนูญอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่แต่กรรมาธิการอภิปรายกันจังได้ ไล่นักข่าวออกจากห้องครับพี่น้องเอ้ยจังสิกับว่าซอยเด้อครับเด้อเหตุเกิดมื้อนี้วันที่4มิถุนายน 2558ในห้องประชุมกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังมีการอภิปรายกันอยู่ ก็ตกลงกันแล้วก็กรรมาธิการก็ไล่นักข่าวก็สื่อมวลชนออกจากห้องไปครับพ่อแม่พี่น้อง ด้วยเหตุผล3ข้อ ข้อที่1ก็คือบอกว่าเพื่อความเป็นอิสระและบ่ให้กรรมาธิการรู้สึกถูกกดดัน ข้อที่2ครับบางประเด็นยังบ่ตกผลึกอาจสิมีเนื้อหาพาดพิงบุคคลที่3ครับพี่น้อง ข้อที่3ครับบอกว่าการประชุมคันได้ผลสรุปแล้วนี่เดี๋ยวสิให้โฆษกกรรมาธิการออกมาแถลงข่าวเพิ่นว่าจังซั่น นี่บ่ครับบวรศักดิ์อุวรรณโณที่บอกว่าอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่อยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมไล่สื่อมวลชนก่อนเลยเป็นอันดับแรกบ่ให้สื่อมวลชนเข้าไปฟังบ่ให้สื่อมวลชนเข้าไปนำเสนอการอภิปรายของกรรมาธิการให้ประชาชนรับรู้รับทราบบ่คิดว่าประชาชนเขาสิอยากรับรู้แน่บ่ครับ ประชาชนแบบผมก็ติดตามรัฐธรรมนูญอยากรู้ว่ารัฐธรรมนูญเห็บหมาฉบับนี้สิสอดแทรกอำนาจไว้ตรงใดสิสอดแทรกอำนาจสอดใส่อำนาจไว้ให้คสช.ไว้ตรงใดสิอันเอาสัดส่วนจังใดของสภาขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศที่สิมีคสช.คลมสนชสปชเข้าไปดำรงตำแหน่งเข้าไปสืบทอดอำนาจมืดอันนี้ต่อไปคนอย่างผมก็อยากฮู้คือกันครับว่าคสช.กำลังเฮ็ดอีหยังอยู่ นี่บ่ครับอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่นี่บ่ครับอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมเริ่มจากการไล่สื่อมวลชนออกไปบ่ให้ประชาชนหูปิดหูปิดตาปิดปากปิดจมูกปิดเบิดนั่นล่ะถุงมาคุ้มโลดซะ บอกบวรศักดิ์ คันบริสุทธิ์ใจสิย่านอีหยังเจ้าของสิย่านอีหยัง อันผมได้ยินคำเว้านี่บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วสิกลัวอีหยังคันกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญบริสุทธิ์ใจว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เฮ็ดเพื่อประชาชนมีผลประโยชน์เพื่อประชาชนกรรมาธิการคือขี้ใจน้อยบ่กล้าให้สื่อมวลชนเข้าไปฟังครับ หรือว่ากรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญกำลังสิสอดใส่อีหยังลงไปในรัฐธรรมนูญบ่อยากให้ประชาชนฮู้แม่นบ่ก็เลยไล่สื่อมวลชนออกไป ไผฟังไผก็ฮู้ครับพ่อแม่พี่น้องว่าสปช.และกรรมาธิการชุดนี้บ่ได้มีความจริงใจกับประชาชน เป็นเพียงขี้ข้าหับใส่คสช.เฮ็ดตามคำสั่งของคสช.เป็นธงที่คสช.ตั้งไว้ แล้วก็บอกว่าบ่เกี่ยวข้องกันมื้อนี้ก็คสช.ก็บอกว่าโอ้ยการร่างรัฐธรรมนูญนี่เป็นเรื่องของกรรมาธิการบ่ได้เกี่ยวกับคสช.มันบ่เกี่ยวได้จังใดบักคสช.สิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง มันปล้นอำนาจ มาจากรัฐบาลพลเรือนวันที่22พฤษภาคม2557มันรัฐประหารมามันปล้นมามันบ่ได้ผ่านการเลือกตั้งมาจากนั้นคสช.ก็ตั้งสปช.ตั้งสนช.ตั้งคลม.และตอนนี้อำนาจของประเทศไทยทุกอำนาจอยู่ใต้คสช.
สิบอกว่าบ่เกี่ยวข้องกับคสช.มันเป็นไปบ่ได้ดอก นั่นเกี่ยวข้องกันอยู่ และแม่นหยังว่ารัฐธรรมนูญนี่คนจึงต้องฮู้ เพราะว่ารัฐธรรมนูญนี่คือหัวใจ คือแก่นของกฎหมาย คือหลักของกฎหมายของประเทศไทย คันรัฐธรรมนูญดีเฮ็ดเพื่อประชาชน ประชาชนก็สิได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญใหม่ แต่คันรัฐธรรมนูญสอดใส่สอดแทรกอำนาจมืดเข้าไป ประชาชนก็สิบ่ได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญใหม่ที่กำลังสิออกมาครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญมันเป็นหลักเอาไว้ใช้ยึดเหนี่ยวปฏิบัติกับประชาชนในรัฐ ดังนั้นการบ่อยากให้สื่อมวลชนเปิดเผยเรื่องรัฐธรรมนูญให้คนฮู้ จึงเป็นเรื่องของการหมกเม็ด เป็นเรื่องของการอันหลบซ่อนบ่จริงใจครับพ่อแม่พี่น้อง ลองคิดเบิ่งก็ได้ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นจั่งใด เฮ็ดอันสำรวจประชามติ คิดกันตอนแรกที่เพิ่นสำรวจความคิดเห็นกัน ก็จำกัดอยู่เฉพาะคนบางกลุ่ม กลุ่มน้อยๆเท่านั้นแหละครับ 70,000 กว่าคนเฮ็ดเวทีมาแล้วก็เอามาร่าง จริงๆ คน 70,000 คนเอาไปนั่นก็เป็นแค่อันไปเป็นตาประทับให้ซื่อๆ เพราะว่าเขาเฮ็ดกันมาแล้ว เขาเตรียมกันมาแล้ว เขาแค่เอาจัดเวทีมาพอได้อ้างว่าให้มีประชาชนเข้ามาเท่านั้นล่ะ และล่าสุด เวทีที่ขอนแก่น กำนันผู้ใหญ่บ้านถือป้ายคัดค้านบอกว่า โอ้ยนี่ คัดค้านรัฐธรรมนูญ โดยกรรมาธิการที่กำลังร่างอยู่ เกิดอิหยังขึ้นกับอันกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มนั้นจังหวัดขอนแก่นฮู้บ่ครับ ถืกทหารจับเข้าไปปรับทัศนคติครับพ่อแม่พี่น้อง นี่บ่ครับอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่ นี่บ่ครับอยากสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน อยากฝากถึงบวรศักดิ์ อุวรรณโณ กับวิษณุ เครืองาม สองนักวิชาการที่ร่างรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ปี 2540 2550 แล้วก็ล่าสุดคือ 2558 ที่กำลังร่างอยู่ พวกท่านกำลังเอาความฮู้ความสามารถทางวิชาการทางกฎหมาย ไปฮับใช้โจรปล้นอำนาจประชาชน ไปฮับใช้คนที่ยึดอำนาจและใช้อำนาจในทางที่ผิด จั่งซี้บ่ครับ อยากให้ประชาชนเป็นใหญ่ จั่งซี้บ่ครับ อยากให้ประชาชนมีส่วนร่วม ผมขอให้สองคนนี้ฮู้จักละอายแก่ใจของเจ้าของแน่ ละอายในความเป็นนักวิชาการที่ร่ำเรียนมาสูงของเจ้าของแน่ แต่ไปฮับใช้อำนาจชั่วอำนาจที่มาบ่ได้มาจากการเลือกของประชาชน ครับ ฝากไปให้ละอายแก่ใจ แล้วก็ให้ตระหนักไว้ว่า อำนาจที่ได้มาจากการรัฐประหารบ่แม่นหลักกฎหมาย บ่แม่นอำนาจที่ประชาชนส่วนใหญ่เขายอมรับ คันอยากฮู้ ว่าเป็นจังไดบักประยุทธ์ลงเลือกตั้ง บักบวรศักดิ์ลงเลือกตั้ง บักวิษณุลงเลือกตั้งลองเบิงว่าประชาชนสิเลือกบ่บ่ต้องมาอยู่ใส่อำนาจภายใต้กระบอกปืนที่กดประชาชนไว้แล้วบอกว่าเจ้าของมีอำนาจและอยากให้ประชาชนเป็นใหญ่และมีส่วนร่วม เข้าใจบ่ อยากฝากไว้แค่นี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับซอยกันบอกบักวิษณุกับบักบวรศักดิ์กับคสช.นำด้วยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกับผมตาเสรีส้นคนอีสานในคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ
ถามว่าวันเฉลิมเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองหรือไม่ นะครับเขมรไม่ได้ให้วันเฉลิมเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองไม่ได้รับรองให้วันเฉลิมเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อน นะครับและล่าสุดเนี่ย โฆษกของสำนักงานตำรวจเนี่ยบอกว่าได้รับโทรศัพท์นี่ยืนยันจาก BBC อ้างอิงนะบอกว่าได้รับโทรศัพท์กว่า50สายสอบถามเรื่องวันเฉลิม นะครับยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมไม่เป็นเรื่องจริงนะตำรวจกำลังสืบสวนเรื่องนี้ว่าความจริงมันคืออะไร ในขณะที่ก็มีอดีตนะฮะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับ <coughs> ซึ่งก็เป็นภรรยาของทนายที่หายตัวไปในสมัยยุคทักษิณเนี่ย ก็ออกมาเรียกร้องรัฐบาลจะต้องไปทำการสอบสวน เรื่องนี้ให้ชัดไม่งั้นจะถูกกล่าวหาว่าตัวเองเนี่ยรัฐบาลเป็นผู้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะโฆษกรองโฆษกก็ออกมาบอกครับบอกว่า เคยทำเรื่องขอให้มีการมอบตัวไปแล้วให้ดำเนินการจับกุมไปแล้วนะครับยังเขมรแต่ก็ยังไม่ได้มีดำเนินการจับกุมตัวมาและทางการไทยก็ไม่ทราบเรื่อง นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับถามว่าจะสอบสวนไหมก็คงสอบสวนไม่ได้นะครับในขณะที่ Human Rights Watch กับ Anti-List นะ Anti-List ของเขาเนี่ยนะซึ่งเป็นองค์กรเอกชนซึ่งเป็นของสหรัฐอเมริกาซึ่งได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญไม่ นะฮะโจมตีเรื่องของการเหยียดสีผิวใน สหรัฐอเมริกาแต่กลับ มาออกแถลงการณ์ว่าจะต้องมาดูเรื่องนี้จะต้องสอบสวนไทยจะต้องข้ามไปสอบสวนไทยจะต้องชี้แจงข้อเท็จจริงเขมรจะต้องชี้แจงข้อเท็จจริง นะฮะ <coughs> เป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในขณะที่ธนาธรก็แฮชแท็กวันเฉลิมนะ save วันเฉลิมขึ้นมานะเพิ่มเติม นะฮะกลุ่มคน เสื้อแดงก็ออกไปเรียกร้องผมต้องบอกเมื่อวานมาเลยมาได้ 4-5 คนถือป้ายถ่ายรูปกลับบ้านจบนะก็ได้แค่นั้น ความจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไรทุกอย่างก็อย่างที่ผมเรียนไว้เมื่อวาน สื่อบางสื่อก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเขียนเสือให้วัวกลัวหรือเปล่าจะเกิดอะไรขึ้นสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนี่ go so big ไปนู่นไปออกทะเลไปมหาสมุทรบอกคนใกล้ชิดสถาบันเข้าไปอุ้มผมทราบจากอะไรนะ ทราบจากฝรั่งคนหนึ่งนะ ซึ่งอยู่ต่างประเทศเขาให้ข้อมูลมาแบบนั้นแอนดรูพ่อแบบนั้นเป็นคนเนี้ยชื่อเนี้ยคนใกล้ชิดสถาบันเป็นคนไปอุ้มมานะ ผมก็เลยทราบผมก็เลยรีบมาโพสต์ให้ทุกคนทราบมันเป็นแบบนี้นะ คือแอนดรูรู้ได้ไงแอนดรูเป็นใครแอนดรูเป็นนักข่าวที่ไหนที่ถูกไล่ออกจากรอยเตอร์คือผมเคยอยู่สำนักข่าวต่างประเทศมาก่อนนะผมรู้ว่าแอนดรูเขาอคติจนสุดท้ายโดนให้ออก นะจากสำนักข่าวรอยเตอร์ ตอนนี้ไม่รู้ทำงานอะไรละ นะครับก็หลังจากที่โดนไล่ออกแล้วก็โดนมาตรา 1-2 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแอนดรูเนี่ยก็เลยทำไงให้ทราบไหมฮะแอนดรูก็เป็นอคติต่อสถาบัน มาโดยตลอด ความจริงมันคืออะไร นะครับเขียนเสือให้วัวกลัวหรือว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ ผมเคยเรียนผู้ชมนะเรียนหุ้นส่วน นะครับในคลิปที่แล้ว ผมเล่าให้ฟังว่า วันเฉลิมเนี่ย ผมเคยเขียนโพสต์ข้อความโต้เขาและผมเปิดโปงข้อมูลว่าเพจของเขาเนี่ย มีใครอยู่เบื้องหลังและผมเปิดเผยชื่อเขาทั้งหมดเลย วันเฉลิมเนี่ยเป็นใครมาจากไหนก่อนหน้านี้เมื่อประมาณปี2ปีที่ผ่านมาที่โจมตีสถาบันอย่างหนัก ในช่วงที่มีการสวรรคตในรัชกาลที่9เขาเป็นคนคุมสื่อเหล่านี้แล้วก็เข้าสู่กระบวนการการโจมตี นะครับใส่ร้ายป้ายสีกุข่าวสร้างสถานการณ์ขึ้นมา สร้างเพจไม่ใช่กูต้องได้100 ล้านจากทักษิณเท่านั้นนะฮะมีอีกหลายเพจที่เขาทำ นะครับแล้วก็ใช้ Facebook เป็นเครื่องมือสำคัญในการโจมตีสถาบัน นะครับแล้วก็โจมตีรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ <coughs> อ้างเรื่องเผด็จการ นะครับใช้คำพูดภาษาวาทกรรมจนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ในที่สุดซึ่งไม่ได้มีคดีเดียวนะผมทราบจากตำรวจว่ามาอีกก็โดนอีกหลายคดีเพราะมีเยอะเขาทำเยอะมาก ไม่ได้เป็นเรื่องจริง สุดท้ายก็สร้างเรื่องปลอมขึ้นมานะฮะเหมือนสมศักดิ์เหมือนแอนดรูถ้าเรื่องจริงก็กลับมานะมาสู้กันมันมีหน้าที่ชี้แจงความจริงนะเพราะว่าคุณเป็นคนโพสต์เนี่ยว่ามันเป็นความจริงคุณก็ต้องมากลับมานะ ที่ศาลฮะ มาสู้กันบนศาลว่าความจริงที่คุณว่าคุณเอาหลักฐานมาถ้าคุณมีหลักฐานก็เป็นความจริงคุณก็รอดแต่ถ้ามันไม่มีหลักฐานคุณก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนก็แค่นั้นนะ คนเหล่านี้ตัดสินใจหลังจากโพสต์เหล่านี้ปุ๊บก็หนีจากวันนั้นตราบจนถึงวันนี้และก็โดนพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ในที่สุด สิ่งหนึ่งที่พวกเราควรจะรู้ก็คือว่าเกมตอนนี้มันเป็นยังไง นะครับคำพูดวาจาภาษาผมหายใจไม่ออกคำพูดวาจาภาษาแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงระหว่างที่จอร์จฟลอยด์ นะครับคนดำที่ถูกตำรวจในสหรัฐอเมริกาใช้หัวเข่ากดที่บริเวณลำคอจนเป็นที่มาของการชุมนุมเกิดขึ้น นะไป ทั่วประเทศมีการประกาศเคอร์ฟิวถึง 25 เมืองในสหรัฐอเมริกามีการบุกทำเนียบขาวเกิดขึ้นมีการสู้กันระหว่างคนดำกับตำรวจนะครับตอนนี้กำลังบานปลายเป็นการผลักคนแก่ล้มแล้วก็อาการบาดเจ็บสาหัส นะครับสหรัฐอเมริกากำลังวุ่นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันในเม็กซิโกก็เกิดเหตุการณ์เดียวกันฮะในขณะที่ออสเตรเลียประธานาธิบดีทรูโดนะครับก็ไปไว้อาลัยนะแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีกำหนดมาก่อน สิ่งนี้ก็กำลังเกิดขึ้นปรากฏว่าก็มีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอ้างว่าผมหายใจไม่ออก อย่างไรก็ตามเรื่องนี้จริงไม่จริงถึงแม้จะมีการสร้างสถานการณ์ไม่มีการสร้างสถานการณ์สิ่งที่พวกเราควรจะรู้นะครับ เขตอำนาจตามกฎหมายของตำรวจไทยไม่มีอำนาจเข้าไปสอบสวนใดๆในประเทศเขมรนะครับ หรือกัมพูชาเลยไม่มีอำนาจไทยไม่มีอำนาจเข้าไปนะเป็นสิทธิอำนาจของรัฐบาลของกัมพูชาอันนี้คือพวกเราควรจะรู้ นะฮะส่วนที่มีคนเรียกร้องว่าตำรวจไทยต้องไปสอบสวนแสดงไม่รู้จักดูกฎหมายมีอำนาจที่ไหนตำรวจไทยทหารไทยมีอำนาจที่ไหนใครที่มีอำนาจข้ามประเทศไปสอบสวนไม่มี ยกเว้นแต่ UN ตั้งองค์กรสอบสวนขึ้นมาและเขมรยินยอมให้ทำการสอบสวนนั่นแหละ ถึงจะทำได้ แต่ถ้าไม่มี นะเขมรไม่ยอมไม่มีทางหรอก ที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกาะเต่าจำได้ไหมฮะคนกลุ่มนี้สร้างสถานการณ์กุข่าวที่เกาะเต่าเรื่องของแหม่มที่เสียชีวิตนะครับสุดท้ายโอ้ละพ่อพม่าสองคนร่วมกันฆ่าและก็ข่มขืนและสุดท้ายก็โดนประหารชีวิตอ้างจุดม็อบขึ้นมานะฮะต่อสู้ในช่วงที่จะมีการเลือกตั้ง นะครับในประเทศพม่าตอนนี้สุดท้ายโดนประหารชีวิตในที่สุด สิ่งเหล่านี้พวกเราควรจะรู้เช่นกันนะ ควรจะรู้ควรจะเข้าใจ นะครับอย่าไปว่าไปตามกระแสเขาเหล่านี้ใช้สื่อเป็นเพียงเครื่องมือ นะครับแต่ในภาคปฏิบัติการนะครับตำรวจ ของกัมพูชานะปฏิเสธว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงมันเฟกนิวหรือข่าวปลอมมีคนโทรศัพท์มาถามผมหลายครั้ง เกมเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อวานยังไงมันก็หนีบให้ตำรวจกัมพูชาจะต้องสอบสวนเรื่องนี้ ถ้าไม่จริง นะฮะคนที่ปล่อยข่าวจากกัมพูชาตำรวจกัมพูชาจะดำเนินคดีตามกฎหมาย ถ้า วันเฉลิมยังอยู่กัมพูชาตำรวจกัมพูชาจะต้องจับวันเฉลิมและส่งตัวกลับมายังประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เห็นไหมเกมมันบีบ เกมมันบีบ ถ้าวันเฉลิมหายตัวไปหรือตาย ก็ไม่มีใครระบุได้ เหมือนโกตีหายตัวไปรู้อีกทีหายไปเลย นะครับมีไหนก็ไม่รู้เหมือนกับ ใครนะที่หายตัวไปในประเทศลาวก็หายตัวไป ซึ่งบางคนตั้งข้อสังเกตอย่างแอนดรูตั้งข้อสังเกตนะบอกว่ามันจะเป็นต้องเป็นคนใกล้ชิดตรงนี้สถาบันจะต้องเข้าไปดำเนินการโน่นนี่นั่น คือมันว่าไปเรื่อย คือเขาไม่ได้เป็นคนวิเศษวิโสไอ้วันเฉลิมไม่ได้เป็นคนวิเศษวิโสหรือว่าเป็นคนที่โอ้โหเป็นตัวการสำคัญถ้าเขาจะทำก็ไปทำทักษิณไม่ดีเหรอ มันทำบ้าอะไรตัวเล็กน้อยๆไร้สาระ นะครับ ตอนนี้เกมตอนนี้มันมีอยู่2ทางคือ1โดนจริงถ้าโดนจริงจะโดนโดยใครมันหนีไม่พ้นหรอกมันต้องโดนจากฝั่งเขมรเนี่ยอำนาจทหารไทยไม่มีอำนาจเข้าไปอำนาจตำรวจไทยพนักงานสอบสวนไทยไม่มีอำนาจในเขมรเพราะมันเป็นสิทธินอกอาณาเขตนี่พวกเราควรจะรู้นะเป็นสิทธินอกอาณาเขตโอ้เดี๋ยวบินไปแอบไปว่าไปเรื่อย นะไปทำง่ายๆไม่ง่ายหรอกยกเว้นแต่เขมรก็ทำเอง นะฮะ เขาจะทำเองด้วยทางตรงทางอ้อมทางอะไรก็แล้วแต่เขมร don't worry แล้ว นะฮุนเซนก็ don't worry อยู่แล้วนะครับเขาสู้กับสหรัฐอเมริกาเต็มรูปแบบ เขาไม่เอาสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มรูปแบบแล้วเขาประกาศล่าสุดเนี่ย เขาถามเลยฮุนเซนน่ะ Human Rights Watch ไปไหน นะ Anti-Leaks ไปไหนที่มาเล่นงานเขมรเนี่ยนี่ไงคนดำนี่ไง คนดำเนี่ย นะจอร์จฟลอยด์เนี่ยกำลังถูกเล่นงานถูกเหยียดสีผิวทำไมองค์กรเหล่านี้ไม่ไปประณาม สหรัฐอเมริกา ไม่ยุ่งอะไรกับเขมร อ๋อ ฮุนเซนก็ไม่ธรรมดานะรู้จักฮุนเซนน้อยไปนะฮุนเซนก็เต็มสูบก็ยืนข้างจีนเต็มรูปแบบ ไทยที่ผ่านมาก็ให้การสนับสนุนเรื่องของสมรังสีไม่ให้สมรังสีเดินทางเข้าประเทศซึ่งผมบอกแล้วเนี่ยมันจะวุ่นวายเกิดความวุ่นวายตอนนี้สุดท้ายมันก็เป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนเขาจะตอบแทนด้วยวิธีไหนเป็นเรื่องของความรับผิดชอบของเขมร ไม่ได้เกี่ยวกับไทยนะ ส่วนที่บอกว่าโอ้ยจะมีการส่งกำลังจากสถาบันเข้าไปโอ้ยมันไม่จำเป็นขนาดนั้นมั้งมันไร้สาระมั้งโทรศัพท์กิ้งไปขอฮุนเซนฮุนเซนก็จัดให้แล้ว นะครับถามว่าต้องมีการฆ่าเลยตอนนี้ก็มีการกลุ่มผู้ต้องหาอดีตผู้ต้องหาตามมาตรา112บอกเนี่ยตกลงวันเฉลิมตายไปแล้วรู้ได้ไง รู้ได้ไงถามเองรู้ได้ไงนะอยู่ในเขมรอยู่กับวันเฉลิมอะผมรับโทรศัพท์งั้นงี้มาครูใส่วันเฉลิมตายไปแล้วมันเป็นคำพูดภาษาเดียวกัน นะ ว่าหายใจไม่ออกคือผมเรียนท่านผู้ชม นะเดี๋ยวก็ความจริงก็ปรากฏนะว่าเกมเนี้ยเป็นเกมการแหกตา นะเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เข้ากับสถานการณ์ในเม็กซิโกในสหรัฐอเมริกาหรือออสเตรเลียหรือไม่เพื่อหวังปลุกม็อบออกมาชุมนุม ถ้าเป็นเรื่องของการปลุกม็อบออกมาชุมนุมก็เป็นการแห่ศพ กลยุทธ์การแห่ศพที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเคยใช้มาก่อน ที่ผ่านมากลุ่มคนเสื้อแดงก็ใช้วิธีการแห่ศพรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในขณะการชุมนุมในปี 2553 เพื่ออะไรเอามาขับไล่รัฐบาล ขับไล่ทำไมเพื่อให้ฝ่ายตัวเองพวกตัวเองได้เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินแค่นี้ บริหารอะไรบริหารภาษีของพวกเรา นี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องการ นี่คือเรื่องเชิงสังเคราะห์นะเวลาดูอะไรไม่ใช่ดูการวิเคราะห์ก็ทำเพื่ออะไรทำมาได้อะไรทำแล้วมันจะเป็นยังไงและผลการสังเคราะห์มันเป็นยังไงไม่ใช่ดูเพียงการวิเคราะห์ต้องดูการสังเคราะห์เขาต้องการอะไร ก็ต้องการเพียง ต้องการเข้ามามีอำนาจเพื่ออะไรบริหารภาษีของพวกเราอ้างว่าดีกว่าคนอื่นแต่ก็ต้องใช้วิธีการโจมตีคนอื่นเพื่อที่จะเข้ามาบริหารหลังจากแพ้การเลือกตั้ง นี่คือความจริง การตายของวันเฉลิมหรือการอยู่ของวันเฉลิมจะเป็นยังไง ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไร จำได้ไหมเมื่อวานผมบอกว่าออกมาชุมนุมเลยก็มากันอยู่ 4-5 คนถือป้ายกลับบ้าน จริงที่ผมเรียนไว้ไหมไม่มีกำลัง ไม่มีความชอบธรรมไม่มีใครเชื่อน้ำยาแล้ว นะ เพราะอะไรทำไมไม่มีใครเชื่อน้ำยาเพราะหลักกันวางไว้ที่เรียกว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยมันวางหลักไว้พอวางหลักไว้ปุ๊บ คนที่ต่อต้านกลับมาสนับสนุน คนที่สนับสนุนก็สนับสนุนมากขึ้น มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันต้องยอมรับความจริงในเรื่องเหล่านี้ เวลาดูการเมืองอย่าไปมองแค่ตามองเห็น อย่าไปมองแค่ปรากฏการณ์ นะครับการเมืองมันลึกซึ้งซับซ้อน ต้องดูเป้าประสงค์ของผู้ก่อการ ว่าก่อการเพื่ออะไรที่ไหนอย่างไร และต้องการจะให้เกิดอะไรขึ้น พอเกิดแล้วเขาจะได้อะไร เพราะการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
พื้นโลกกว้างใหญ่ พื้นทรายกว้างตา พื้นน้ำกว้างกว่า พื้นป่ากว้างไกล นี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันมีไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในนามีข้าวกองใหญ่ ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางมันนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันนี้ไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไม้หากไทยฆ่าไทยด้วยกัน ถ้าตายไปแล้วจะตอบคำถามปู่ย่าตายายยังไง ถึงต้องใส่รองเท้ากันคนละสีแต่แผ่นดินนี้ต้องเดินก้าวไป หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน